ลุงตู่อยู่ต่อ บุรีรัมย์สู้สู้
ขอบพระคุณท่านแสงนาฬิกาที่ท่านกรุณามาต้อนรับพวกเราทุกคนนะครับ พวกเราที่มาณวันนี้เป้าหมายเดียวกัน ซึ่งตามผมมาหลายคนทีเดียว มาเพื่อที่จะ สนับสนุนลุงตู่
ก่อนอื่นเลยต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับ แทน ลุงตู่ครับ แทนท่านหัวหน้าพีรพันธ์แล้วก็แทนท่านเลขาขิงตลอดถึงท่านดรเศรษฐพล
สวัสดีครับ เรามาอยู่ที่ทำการพรรครวมไทยสร้างชาติครับ ซึ่งในขณะนี้มีว่าที่ผู้สมัครสสนะครับ มีท่านรัฐมนตรีหลายท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่บรรยากาศเมื่อท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงจะรายงานทราบต่อไปครับ
เวลาชี้แจงก็บอกไปด้วยแล้วกัน ต้องเลือกบัตรสองใบ บัตรสองใบและพรรค ไม่ต้องคิดมาก บอกไม่ต้องคิดมากเลือกพรรคเลือกคนเลือกอะไรถ้าไทยรวมไทยสร้างชาติรวมไทยสร้างชาติเข็นเมื่อไหร่นะ เลือกเบอร์นั้นนะ โอเคนะ พูดมากเสียอันตราย นะ
ความพร้อมการเลือกตั้งเป็นไงบ้างครับท่านนายก
จ๋า
ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะพร้อม
ก็พร้อมนะก็ถามหัวหน้าพรรคกับเลขาพรรคแล้วมีความพร้อมทันเวลาแน่นอนนะจ๊ะทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายกติกาของกกตเนาะ
ตอนนี้เราส่งทั้งหมด 400 เขตเลยใช่ไหมคะท่าน
ก็ส่งให้ครบอ่ะ ส่งครบก็ครบส่งครบไหมเหรอ
เราตั้งเป้าว่าเท่าไหร่คะจะได้เท่าไหร่
เป้ามันตั้งแล้วมันไม่ได้ตามเป้าหรือไม่ดีกับเป้า ก็จะไปตั้งทำไมอ่ะ ก็เชื่อมั่นว่าจะได้มากกว่าเป้าอ่ะ
เป้าคือเท่าไหร่คะ
อย่างนี้ใช่ไหม ฮะ
เป้าคือเท่าไหร่คะ
เป้าเหรอ
ใช่ค่ะ เป้าสสค่ะ
ยังไม่บอก 400 กว่าครัวเรือนใช่ไหม นะก็ยินดีด้วยนะก็วันนี้ก็เดี๋ยวทำให้มันถูกต้องก็จะไม่ต้องมีปัญหาทางกฎหมายอีกนะครับแต่ก็ประเด็นสำคัญก็คือขอให้อยู่ตามกติกาก็แล้วกันนะครับนะจะได้ไม่ต้องมาคอยระแวดระวังอะไรแต่ทำให้มันถูกตามกฎหมายเถอะเป็นที่ของกรมธนารักษ์นะก็ทุกคนก็ใช้ประโยชน์ได้นะตามเดิมนะทำให้มันถูกต้องกันนั่นเอง เมื่อเช้าก็นอกจากเรื่องนี้ดีใจว่าสำเร็จเรียบร้อยเป็นไปตามที่ทุกคนต้องการคำว่าต้องการก็คือรัฐบาลทำให้ดีที่สุดนะให้คลายความร้อนให้มากที่สุด
ข่าวดีนะครับให้กับทางด้านพี่น้องประชาชนที่เป็นอสมในต่างจังหวัดแล้วก็เป็นอสสในกรุงเทพมหานครนะครับนั่นก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแล้วก็อาสา สมัครสาธารณสุขในกรุงเทพมหานครตามชุมชนต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นการเพิ่มค่าป่วยการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับได้แก่ทั้งอสส แล้วก็อสม จากเดิมที่ได้รับอยู่เดือนละ 1,000 บาทต่อคน เป็นเดือนละ 2,000 บาทต่อคน ซึ่งตรงนี้ทำของงบประมาณประจำปีของรายการ จ่ายเงินค่าป่วยการให้กับอสม และก็อสส ในอัตราที่เป็นเดือนละ 2,000 บาทนี้ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2567 เป็นต้นไป นี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบนะครับ การปรับเพิ่มค่าตอบแทนของผู้บริหารและก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเป็นร่างที่เกี่ยวกับกระทรวงมหาดไทยนะครับ ระเบียบของกระทรวงมหาดไทยที่ว่าด้วยค่าตอบแทน นายกองค์การบริหารส่วนตำบล รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบล รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล แล้วก็เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบล รวมไปถึงเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนตำบลด้วยต่อมาครับเป็นการเพิ่มอัตราเงินเดือนเช่นเดียวกันนะครับ แต่อันนี้เป็นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเงินตอบแทนตำแหน่งของกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง แล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบและ